สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนงขันทองประจำวันศุกร์ที่ หก มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดนัลด์ทรัมป์และอีลอน มัสก์ผิดใจกันอย่างรุนแรงเลยทีเดียวนะครับ โดยทรัมป์ เรียกอีลอน มัสก์ว่าเป็นบ้าไปแล้ว และข่มขู่ที่จะตัด สัญญาสัมปทานต่างๆของรัฐบาลกับบริษัท Tesla รวมทั้งบริษัทในเครือ ของอีลอน มัสก์ ในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เรียก ซี อี โอ ของ Tesla อีลอน มัสก์ว่าเป็นบ้าไปแล้วนะครับ และข่มขู่ ที่จะตัดสัญญาสัมปทาน ของรัฐบาลสหรัฐกับบริษัทต่างๆที่อยู่ในเครือ ของอีลอน มัสก์ ขณะที่ทั้งทรัมป์กับอีลอน มัสก์ขัดแย้งกันอย่างรุนแรง ในเรื่องร่างกฎหมายภาษีฉบับสำคัญนะครับ วิธี ที่ง่ายที่สุดในการประหยัดเงินในงบประมาณแผ่นดินของเรา ซึ่งเป็นเงินหลายพันล้านดอลลาร์คือการยกเลิกเงินอุดหนุนและสัญญาของรัฐบาลที่ให้กับอีลอน ทรัมป์เขียนในโพสต์บน Truth Social ผมแปลกใจเสมอที่ ไบเดนไม่ทำ มัสก์เขียนตอบทันทีบนแพลตฟอร์ม X เอาเลย ทำให้วันของผมดีขึ้น ต่อมาเขาเขียนเพิ่ม เติม โดยเขียนว่า จากคำแถลงของประธานาธิบดีเกี่ยวกับการยกเลิกสัญญาของรัฐบาลของผม SpaceX จะเริ่มถอนยานอวกาศ Dragon ออกจากการใช้งานทันที นอกเหนือจากการนำบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า Tesla เข้าธุรกิจของ อีลอน มัสก์ยังรวมถึงบริษัทสำรวจอวกาศและการสื่อสารผ่านดาวเทียม SpaceX บริษัทปัญญาประดิษฐ์ เอ็กซ์ เอ ไอ บริษัทขุดอุโมงค์ The Boring Company บริษัทเทคโนโลยี Neuralink และแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย X นะครับ นี่คือ ความเป็นผู้นำของอีลอน มัสก์ใน บริษัทซึ่งถือว่าเป็นบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของสหรัฐ ราคาหุ้นของ Tesla ซึ่ง เราจะ วิเคราะห์กันต่อไปนะครับ มีการซื้อขายที่ราคาลดลงอย่างมากอยู่แล้ว พังทลายลงหลังจากที่ทรัมป์ ออกมาแสดง ท่าทีที่ต่อต้านอีลอน มัสก์อย่างรุนแรง นับว่าเป็นการปะทะกันที่น่าตกตะลึงนะครับระหว่าง ผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในโลกและประธานาธิบดีสหรัฐ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพียงไม่กี่ สัปดาห์นะครับไปถึงหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่ทั้งคู่แลกเปลี่ยนคำชมเชยกัน ในระหว่างพิธีส่งมอบงานที่ห้องทำงานรูปไข่ เพื่อ พูดง่ายแบบระลึกถึงช่วงเวลาที่มัสเป็นผู้นำ Department of Government Efficiency หรือว่าหน่วยงานที่ ตั้งขึ้นมาเป็นพิเศษโดยโดนัลด์ทรัมป์และให้อีลอน มัสก์ เป็นผู้นำในการหาช่องทางที่จะ ลด การคอร์รัปชันหรือว่าลดการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยในหน่วยงานต่างๆทั้งหลายของรัฐบาลกลางปรากฏว่าสิ่งที่ อีลอน มัสก์และทีมงานพบ เป็นการคอร์รัปชันมโหฬาร นะครับ ไม่ชอบมาพากล ทำให้สามารถประหยัดงบประมาณไปได้แสนถึงสองแสน ล้านเหรียญนะครับ แต่อย่างว่านะครับการกระทำของอีลอน มัสก์ไปขัด ผลประโยชน์นะครับของพวกรัฐลึกหรือว่ากลุ่มนักการเมือง และบริษัทต่างๆนะครับที่ ได้ประโยชน์จากงบประมาณแผ่นดินจึงมีแรงกดดันนะครับให้ ขับไล่อีลอน มัสก์ออกไปจาก ตำแหน่งนี้ ทางอีลอน มัสก์นะครับให้คำมั่นนะครับหรือว่าให้คำสัญญาก่อนหน้านี้ว่าเขาต้องการที่จะเห็น งบประมาณแผ่นดิน ลดลงไปสองล้านล้านเหรียญนะครับนี่คือหนี้ที่เขาต้องการที่จะลดไปโดยอีลอน มัสก์เขียนว่าถ้าหากว่าระดับหนี้ของรัฐบาลยังคง เดินหน้าเพิ่มขึ้นในลักษณะนี้ ไม่ช้าไม่นานนะครับรัฐบาลสหรัฐจะประสบกับภาวะล้มละลายตอนนี้ทางรัฐบาลกลางมีหนี้เพิ่มขึ้นประมาณหนึ่งร้อยล้านล้านประมาณหนึ่งล้านล้านเหรียญนะครับในทุกๆร้อยวันนะครับและงบประมาณที่ กำลัง อยู่ในการพิจารณาของสภา เป็นร่างกฎหมายนะครับจะทำให้ หนี้ยังคงเพิ่มต่อไปนะครับประมาณสองล้านล้านกว่าซึ่งเป็นสิ่งที่อีลอน มัสก์ไม่เห็นด้วย ในช่วงบ่ายพฤหัสบดีที่ผ่านมามัสก์เขียนบ่นบนแพลตฟอร์ม X เกี่ยวกับการไม่รู้จักบุญคุณของทรัมป์นะครับ เขียนสั้นๆนะครับ such ingratitude นะครับก็คือทรัมป์ไม่รู้จักบุญคุณเลยนะครับและประกาศว่าถ้าไม่มีผมทรัมป์คงแพ้การเลือกตั้งพรรคเดโมแครตจะควบคุมสภาและพรรครีพับลิกัน จะได้ นะครับ แพ้นะครับหมายถึง ห้าสิบเอ็ดต่อ สี่สิบเก้า ใน วุฒิสภา อีลอน มัสก์ให้เงินสนับสนุน ในแคมเปญหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีของโดนัลด์ทรัมป์รวมทั้งไปปรากฏตัว บนเวทีร่วมกับทรัมป์นะครับเพื่อที่จะหาเสียงจากการที่เป็น ซี อี โอ ที่ มีชื่อเสียงที่สุดนะครับหรือว่าได้รับการยอมรับมากที่สุดนะครับในแวดวง ทางด้านธุรกิจนะครับ อีลอน มัสก์เองก็ช่วยดึงคะแนนมาให้โดนัลด์ทรัมป์เป็นอย่างมาก ในโพสต์อีกอันหนึ่งอีลอน มัสก์ระบุถึงการสนับสนุนให้ทรัมป์ถูกถอดถอน และแทนที่ด้วยประธานาธิบดี เจ ดี แวนส์นะครับ มัสก์ยังกล่าวหาว่ารัฐบาลทรัมป์ปฏิเสธที่จะเปิดเผยบันทึก ที่เกี่ยวข้องกับ ผู้กระทำความผิดทางเพศ นะครับ โดย เจฟฟรีย์ เอปสเตนนะครับซึ่งเป็น แมงดาหรือว่าบุคคลที่ ชักนำเอานักการเมืองนะครับ เข้าไปร่วมเพศกับ ผู้เยาว์นะครับที่เกาะส่วนตัวของเขาเพื่อที่จะแบล็กเมลนะครับ มีผู้ที่ใช้บริการ ของเจฟฟรีย์ เอปสเตน ค่อนข้างที่จะมากมายโดยเฉพาะยิ่งนักการเมืองต่างๆทั้งหลายมีรายงานว่า บิลคลินตันนะครับ บิลเกตส์นะครับ ฟ้าชายเจ้าฟ้าชายแอนดรูสเองก็เคย บินไป เกาะส่วนตัวของเจฟฟรีย์ เอปสไตน์นะครับ อีลอน มัสก์บอกว่าความจริงจะปรากฏทรัมป์ปฏิเสธ ส่วนทรัมป์เองก็มีการปฏิเสธเกี่ยวข้องในพฤติกรรม นะครับอาชญากรรมของเอปสเตนและมัสก์ไม่ได้แสดงหลักฐานในโพสต์ของเขาเพื่อสนับสนุน ข้อกล่าวหานี้นะครับ ก่อนหน้าที่ทรัมป์จะชนะการเลือกตั้งมีรายงานว่าหลังจากที่เขาเข้ามาดำรงตำแหน่งแล้วไฟล์ของเจฟฟรีย์ เอปสไตน์จะถูกเปิดเผยนะครับว่ามีรายชื่อ นักการเมืองนักธุรกิจนักการเงิน ซี อี โอ ผู้ใดบ้างนะครับที่ไปใช้บริการ ทำความผิดทางการเพศกับผู้เยาว์ที่เกาะส่วนตัวของเจฟฟรีย์ เอปสไตน์แต่ปรากฏว่าจนถึงป่านนี้นะครับทาง เอฟ บี ไอ ก็ยังไม่ได้มีการเปิดแฟ้มลับนี้นะครับ เมื่อ ถูกขอความเห็น นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการที่อีลอน มัสก์มุ่งโจมตีไปที่ทรัมป์นะครับทางโฆษกทำเนียบขาวปฏิเสธที่แสดงความเห็นใดๆทรัมป์เองในโพสต์ Truth Social นะครับ ที่เต็มไปด้วยความขมขื่นนะครับของเขาในช่วงบ่ายวันพฤหัสบดีเขียนว่ามัสนะครับเริ่มสร้างความน่ารำคาญ เมื่อสิ้นสุดวาระของเขาในฐานะพนักงานพิเศษของทางด้านรัฐบาล ผมขอให้เขาออกไปทรัมป์กล่าวอ้าง มัสเรียกคำพูดนั้นว่าโกหกอย่าง ชัดเจน การโจมตีด้วยความโกรธนี้เกิดขึ้นหลังจากมัสวิพากษ์วิจารณ์ประธานาธิบดีท่ามกลางความขัดแย้ง ที่ทวีความรุนแรงขึ้นซึ่งเกิดจากความไม่เห็นด้วยอย่างรุนแรง ของมหาเศรษฐีผู้นี้ต่อร่างกฎหมายงบประมาณขนาดใหญ่ของทรัมป์ซึ่งทรัมป์เรียกว่า Big and Beautiful ทรัมป์เขียนในโพสต์ โซเชียลมีเดียนะครับว่าผมยกเลิกคำสั่งบังคับรถยนต์ไฟฟ้า ที่ หมายถึงรถยนต์ อี วี นะครับที่บังคับให้ทุกคนซื้อรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่มีใครต้องการซึ่งเขารู้มานานแล้วหลายเดือนว่าผมจะทำนะครับเขากลายเป็นบ้านะครับ ในช่วงที่ ฝ่ายเดโมแครตหรือว่าศัตรูของอีลอน มัสก์มีการเผารถยนต์ ไฟฟ้าเทสลานะครับตามเมืองใหญ่ๆเป็นแคมเปญต่อต้านอีลอน มัสก์หลังจากที่อีลอน มัสก์ เข้าไป หั่น งบประมาณการใช้จ่ายที่ ฟุ่มเฟือยนะครับของหน่วยงานรัฐบาลต่างๆทั้งหลายรวมทั้งเสนอเงินชดเชยเพื่อที่จะปรับลดพนักงานออกไปนะครับ หลาย หลายพันหลายหมื่นตำแหน่งเลยทีเดียว ทำให้อีลอน มัสก์มีศัตรูไป ทั่วไปหมดเลยทีเดียวนะครับมีแคมเปญเผารถยนต์เทสลานะครับทั้งในสหรัฐอเมริการวมทั้งในแคนาดา อีกด้วย และโดนัลด์ทรัมป์เองก็มา ช่วยอีลอน มัสก์นะครับให้การสนับสนุนนะครับเขายืนเคียงข้างอีลอน มัสก์พร้อมกับรถเทสลานะครับ แล้วก็ พูดง่ายว่า หนุน อีลอน มัสก์อย่างเต็มที่ โดนัลด์ทรัมป์กล่าวในห้องทำงานรูปไข่ก่อนหน้านี้นะครับในวันพฤหัสบดีว่ามัสก์ไม่พอใจที่แพ็กเกจ ร่าง กฎหมายงบประมาณตัดเครดิตสำหรับภาษีรถยนต์ไฟฟ้า มัสก์ได้โจมตีร่างกฎหมายนี้อย่างดุเดือดโดยอ้างว่า มันจะเพิ่มหนี้ของประเทศ เป็นล้านล้านดอลลาร์นะครับเขากำลังเรียกร้อง ให้วุฒิสมาชิกพรรครีพับลิกัน ฆ่าร่างกฎหมายนี้ซึ่งครอบคลุมวาระ ในประเทศที่สำคัญของทรัมป์ การรณรงค์ต่อต้านร่างกฎหมายของมัสก์ได้รับแรงสนับสนุนจากกลุ่มรีพับลิกันสายอนุรักษ์นิยมด้านการคลัง แต่การโจมตีทรัมป์อย่างต่อเนื่องของเขาทำให้ ผู้ภักดีบางคนออกมาปกป้อง ประธานาธิบดี ดังที่เคตามีนกล่าว สตีฟ แบนนอน อดีตที่ปรึกษาของทรัมป์กล่าวในการแถลง การต่อ เอ็น บี ซี News ในช่วงบ่ายวันพฤหัสบดี แบนนอนน่าจะอ้างถึงรายงานล่าสุดของ The New York Times เกี่ยวกับการใช้ยาเสพติดของมัสในระหว่างการหาเสียงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มัสได้ปฏิเสธรายงานดังกล่าวนะครับว่าเขาไม่ได้เป็น ผู้ที่ติดยาเสพติด แบนนอนกล่าวว่าผู้คนรวมถึงตัวผมกำลังแนะนำให้ประธานาธิบดียกเลิกทุกสัญญา ที่เกี่ยวข้องกับอีลอน มัสก์และเริ่มการสืบสวนครั้งใหญ่ทันที เขากระตุ้นให้ทรัมป์สืบสวนสถานะการเข้าเมืองของ อีลอน มัสก์เนื่องจากว่าอีลอน มัสก์เป็น ชาว แคนาเดียนนะครับ โดยที่มี โดยที่อีลอน มัสก์เองเกิดที่ South Africa นะครับ เขาเป็นผู้ที่ มี สัญชาติ แอฟริกาใต้นะครับ ก่อนที่จะย้ายมา ที่ แคนาดารวมทั้งสหรัฐอเมริกา รวมทั้งนะครับ ประวัติการใช้ยาเสพติด ของอีลอน มัสก์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ สตีฟ แบนนอนนะครับเรียกร้องให้มีการสืบสวน ตัวอีลอน มัสก์ รวมทั้งความสัมพันธ์ของเขากับพรรคคอมมิวนิสต์จีน ความพยายามบังคับให้มีการบรรยายแผนสงครามที่เป็นความลับสุดยอดกับจีนที่เพนตากอนนะครับมีรายงานว่า อีลอน มัสก์ได้ร่วมเข้ารับฟัง briefing นี้อีกด้วย นะครับ และอีลอน มัสก์มี ส่วนร่วมในความพยายามที่จะเชิญประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมาร่วมพิธีสาบานตนเป็นประธานาธิบดีของโดนัลด์ทรัมป์นะครับ สตีฟ แบนนอนออกโรงโจมตีอีลอน มัสก์อย่างรุนแรงเลยทีเดียว หันมาดูบริษัทบริษัท SpaceX นะครับเป็นหนึ่งในผู้รับเหมาของรัฐบาลราย ใหญ่ ที่สุด โดยได้รับเงิน สามพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์จากสัญญาของรัฐบาลหลายร้อยฉบับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพียงปีเดียว ตามรายงานของ The New York Times นะครับบริษัทนี้ได้รับสัญญามูลค่ามากกว่า สองหมื่น ล้านเหรียญจาก NASA กองทัพอวกาศสหรัฐและหน่วยงานอื่นๆตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด การวิเคราะห์ของ The Washington Post ที่เผยแพร่ในเดือนกุมภาพันธ์พบว่ามัสและบริษัทของเขาได้รับเงินอย่างน้อย สามหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญจากรัฐบาลสหรัฐในรูปแบบของสัญญาเงินกู้เงินอุดหนุน และเครดิตภาษี ในช่วงเวลากว่าสองทศวรรษ บริษัทบางแห่งของมัสมีแนวโน้มจะได้รับเงินจากรัฐบาลเพิ่มเติมในอีกหลายปีข้างหน้าไม่ว่าจะจากสัญญาที่มีอยู่ หรือจากธุรกิจใหม่ที่ทำกับรัฐบาล ตัวอย่างเช่น SpaceX เป็นหนึ่งในผู้นำที่อาจได้รับส่วนสำคัญของแผนโล่ป้องกันขีปนาวุธ Golden Dome ของทรัมป์นะครับตามรายงานของ Reuters นะครับ ความขัดแย้งระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับอีลอน มัสก์ทำให้นักลงทุนสูญเสียความมั่นใจนะครับในบริษัท Tesla ซึ่งเป็นบริษัท flagship นะครับหรือว่าบริษัทที่เป็นแกนนำของธุรกิจของอีลอน มัสก์ซึ่งสูญเสียมูลค่าตลาดไป หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน ล้านเหรียญนะครับหลังจากที่มีการปะทะคารมระหว่างมัสก์กับทรัมป์ถือว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดของบริษัทที่อยู่ในตลาดหุ้นที่มีมานะครับหุ้นของ Tesla ร่วง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ในวันพฤหัสบดีหลังจากประธานาธิบดีทรัมป์ข่มขู่ที่จะยกเลิกสัญญารัฐบาลสำหรับบริษัทของอีลอน มัสก์นะครับการเคลื่อนไหวครั้งนี้นะครับทำให้มูลค่าของ Tesla ลดลง หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน ล้านเหรียญซึ่งเป็นการสูญเสียมูลค่าตลาดครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาทำให้มูลค่าตลาดรวมของบริษัทนะครับหรือว่า Market Capitalization ของ Tesla ลงมาต่ำกว่าระดับ หนึ่ง ล้านล้านเหรียญไปอยู่ที่ระดับ เก้าแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์โดนัลด์ทรัมป์บอกว่าอีลอน มัสก์เริ่มน่าเป็นที่น่ารำคาญและผมขอให้เขาออกไปนะครับก่อนหน้านี้ในวันพฤหัสบดีทรัมป์กล่าวจากห้องทำงานรูปไข่ว่าอีลอน มัสก์ไม่พอใจที่ร่างกฎหมายงบประมาณแผ่นดินไม่ได้ให้ไม่ได้เอาเครดิตภาษีสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าเข้าไปรวมอยู่ด้วยอีลอน มัสก์กับผมมีความสัมพันธ์ที่ดีผมไม่รู้ว่าเขาเราจะยังคงมีความสัมพันธ์ต่อไปหรือไม่ทรัมป์กล่าวในห้องทำงานรูปไข่เมื่อวันพฤหัสบดีผมแปลกใจอีลอน มัสก์ตอบโต้นะครับว่าช่างมันนะครับในขณะที่ทรัมป์กำลังพูดอยู่ถ้าไม่มีผมทรัมป์คงแพ้การเลือกตั้งเดโมแครตจะคุมสภาและพรรครีพับลิกันจะได้ ห้าสิบเอ็ด ต่อ สี่สิบเก้า ในวุฒิสภามัสก์เป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เขาได้ข่มขู่ที่จะทำให้สมาชิกสภาที่โหวตสนับสนุนร่างกฎหมาย The Big and Beautiful นี้ของทรัมป์นะครับต้องเผชิญปัญหาในการเลือกตั้ง ขั้นต้นนะครับและเรียกกฎหมายนี้ว่าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในความคิดเห็นของเขาเกี่ยวกับรัฐบาลทรัมป์ การร่วงลงของ หุ้น Tesla เกิดขึ้นหลังจากที่ บริษัท Tesla นะครับมีราคาพุ่งขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาคม แม้ว่าจะมีตัวเลขยอดขายที่อ่อนแอโดยมัสได้ยุติบทบาทในฐานะหัวหน้าของหน่วยงาน Department of Government Efficiency หรือ โดช นะครับ เนื่องจากว่าแรงกดดันจาก ผู้ถือหุ้นนะครับที่ต้องการให้อีลอน มัสก์กลับมา ใช้เวลานะครับ ทำงานเต็มตัวเพื่อที่จะฟื้นฟูสถานภาพของ Tesla งานทางด้านการเมือง ได้เบียดบังเวลาของทางด้านอีลอน มัสก์ ไปเป็นส่วนมากตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาของการขึ้นมาดำรงตำแหน่งนะครับของโดนัลด์ทรัมป์ตั้งแต่เดือนมกราคม ในช่วงสัปดาห์นี้หุ้นของ Tesla ลดลงเกือบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ขณะที่มัสก์ยังคงโจมตีร่างกฎหมายงบประมาณอย่างต่อเนื่อง ในปีนี้นะครับหุ้นของบริษัท Tesla ลดลงเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และห่างไกล จากจุดสูงสุดที่ สี่ร้อยแปดสิบแปด จุดห้าสี่ เหรียญต่อหุ้นเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม นับตั้งแต่การเป็น พนักงานพิเศษนะครับของรัฐบาลทรัมป์ นะครับ สิ้นสุดลง ในวันศุกร์นะครับอีลอน มัสก์ดูเหมือนว่าจะ มีความขัดแย้งนะครับกับทรัมป์อย่างเปิดเผย มากยิ่งขึ้นเลยทีเดียว วอลเตอร์ ไอแซคสันนะครับผู้เขียนประวัติชีวิตของมัสก์กล่าวกับรายการ Squawk Box ของ ซี เอ็น บี ซี เมื่อวันพฤหัสบดีว่าสิ่งหนึ่งเกี่ยวกับอีลอน มัสก์คือเมื่อเขา ทุ่ม สุดตัว เขาจะทุ่มสุดตัวจริงๆนะครับเขาเป็นคนที่ ไม่ได้ ปรับเทียบในเรื่องเหล่านี้อย่างแน่นอนและเขากำลังไม่พอใจ อย่างจริงจัง ทางมัสก์พยายามโน้มน้าวทรัมป์และสมาชิกรีพับลิกันคนอื่นๆในรัฐบาล นะครับ ให้เปลี่ยนแปลงบางส่วนของร่างกฎหมายของทรัมป์ที่จะลดเครดิตภาษีสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า อี วี และพลังงานแสงแดดสำหรับที่อยู่อาศัย ซึ่งสร้างผลกำไรให้กับ Tesla มาตรการดังกล่าว ยังกำหนดค่าธรรมเนียมรายปี สองร้อยห้าสิบ เหรียญสำหรับผู้ขับขี่รถยนต์ไฟฟ้าอีกด้วยนะครับ Tesla กำลังเผชิญกับปัญหาพื้นฐานที่รุนแรงมากขึ้น โดยยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าตกลงอย่างมากในตลาดหลักของ ยุโรปและชื่อเสียงแบรนด์ที่ลดลงในตะวันตกนะครับ ปรากฏว่า บี วาย ดี รถยนต์ไฟฟ้าของจีนตีตลาดยุโรปนะครับมียอดขายแซงหน้า Tesla นะครับของอีลอน มัสก์ไปแล้ว นอกจากนี้ Tesla ยังอยู่ภายใต้ความกดดัน ในการเปิดตัวบริการรถโดยสารไร้คนขับ ที่ล่าช้ามานานในเดือนนี้ที่เมืองออสติน รัฐ เท็กซัส มัสก์กล่าวว่า Tesla กำลังทดสอบยานพาหนะไร้คนขับในตลาดนั้นแต่คู่แข่งหลักอย่าง Waymo ได้ดำเนินการบริการ robo-taxi เชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่ที่นั่นแล้วโดยร่วมมือกับ Uber ไอแซคสันกล่าวเมื่อวันพฤหัสบดีว่ามัสยังรู้สึกไม่พอใจกับสมาชิกของรัฐบาลทรัมป์ที่ทำงานต่อต้านการเสนอชื่อจาเรด ไอแซคแมนเป็นหัวหน้าหน่วยงาน อวกาศ นาซานะครับ นั่นทำให้อีลอน มัสก์โกรธมากเพราะพวกเขากำลังทำร้ายจาเรด ไอแซคแมน เพื่อโจมตีมัสก์ การเสนอชื่อไอแซคแมนถูกถอนถูกถอดถอนออกในช่วงสุดสัปดาห์ ไอแซคแมนนำการบินอวกาศส่วนตัวสองครั้งผ่าน SpaceX นะครับของมัสก์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยบังคับบัญชาลูกเรือในการเดินทางรอบโลก บริษัทเทคโนโลยีการชำระเงิน ของเขานะครับ Shift สี่ ระบุในเอกสารทางการเงินณวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าได้ลงทุน ยี่สิบเจ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์ใน SpaceX อีกด้วย เข้าสู่ช่วงท้ายของรายการนะครับ ไปดู คำสั่ง ใหม่ของทรัมป์ที่สั่งแบนประชาชนจาก สิบสอง ประเทศไม่ให้เดินทาง เข้าสหรัฐ โดนัลด์ทรัมป์ได้ลงนามห้ามพลเมืองจาก สิบสอง ประเทศเข้าสู่สหรัฐนะครับรวมถึงพลเมืองจากอัฟกานิสถานอิหร่านและเยเมนโดยอ้างถึงความกังวลด้านความมั่นคงแห่งชาติ คำประกาศที่ทรัมป์ลงนามเมื่อวันพุธยังกำหนดข้อจำกัดการเดินทางสำหรับพลเมืองจากอีกเจ็ดประเทศนะครับรวมถึงคิวบาและเวเนซุเอลา เอกสารระบุถึงชาวต่างชาติที่ตั้งใจก่อการโจมตีด้วยการก่อการร้าย คุกคามความมั่นคงแห่งชาติของเราสนับสนุนอุดมการณ์ที่สร้างความเกลียดชังหรือใช้ ประโยชน์ จากกฎหมายตรวจคนเข้าเมืองเพื่อจุดประสงค์ที่เป็นอันตราย การห้ามเดินทางนะครับ อย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งจะมีผลบังคับใช้ในวันที่ เก้า มิถุนายน จะใช้กับพลเมืองของอัฟกานิสถาน เมียนมา ชาติสาธารณรัฐคองโก อิเควทอเรียลกินี อิเควทอเรียลกินีนะครับ เอริเทรีย เฮติ อิหร่าน ลิเบีย โซมาเลีย ซูดาน และเยเมน กลุ่มประเทศนี้เป็นกลุ่มที่ประเทศที่ทางสหรัฐอเมริกาเคยโจมตีในอดีตนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โซมาเลีย ซูดาน เยเมน ลิเบียนะครับ ถูกบอม สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับ ข้อ จำกัดทางวีซ่าบางส่วนจะส่งผลกระทบ ต่อนักเดินทางจากบุรุนดี คิวบา ลาว เซียการิโอนนะครับ โตโก เติร์กเมนิสถาน และเวเนซุเอลา ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า ลาวไปทำอะไรถึงทำให้ โดนัลด์ทรัมป์ออกคำสั่งนะครับที่ จำกัดนะครับการเดินทางของคนลาวเข้าสู่สหรัฐอเมริกา ความจริงก็มี ชาวลาว ที่อพยพเข้าไปอยู่ในสหรัฐอเมริกาเป็นจำนวนมาก ในช่วงสงครามอินโดจีนนะครับที่ผ่านมา ก็นี่คือนโยบายของ โดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่ง ต่อต้าน ผู้อพยพนะครับและกำลังกระทำการซึ่งดูแล้วนะครับโดดเดี่ยวสหรัฐอเมริกาออกจากประชาคมโลก ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกำแพงภาษีนะครับที่ทำให้ประเทศต่างๆทั้งหลายต้องรวมตัวกันการใช้ ดอลลาร์เป็นอาวุธ และตอนนี้โดนัลด์ทรัมป์เองก็พยายามนะครับกีดกัน ประเทศต่างๆทั้งหลายไม่สามารถเดินทางเข้าทางด้าน สหรัฐอเมริกาได้ก็ต้องดูนะครับว่า นโยบายของทรัมป์จะทำให้สหรัฐอเมริกายิ่งโดดเดี่ยวขึ้นและจะส่งผลกระทบ ต่อเศรษฐกิจของสหรัฐภาพรวมอย่างไรเพราะว่าเงินทุน ที่เคยลงทุนในสหรัฐอเมริกาเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่ มีการขาดดุล บัญชีเดินสะพัดนะครับจำเป็นนะครับที่จะต้องได้รับเงินทุนจากต่างประเทศเข้ามามิฉะนั้นเองทรัพย์สินต่างๆทั้งหลายจะลงนะครับในขณะที่เรตติ้งความน่าเชื่อถือของพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐมีแนวโน้ม negative นะครับมีแนวโน้ม ไม่ดีนะครับสำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดลงพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันรวมทั้ง อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ